ลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยครับ ลุงเปลี่ยนแกเป็นเซียนก๋อย เอวบางร่างน้อยแต่ว่าหัวใจใหญ่ เดิมทีแกบ่ชอบไก่ไทย แต่ต้องมาเปลี่ยนไปไก่ชะไหนนี่เก่งจริง เข้าปีกอัดสีข้างทุบหลัง แต่ละดอกเสียงดังคู่ต่อสู้ล้มกลิ้ง เลี้ยงไก่ชนมีโอกาสกว่าทุกสิ่ง ถ้าไก่คุณเก่งจริงก็เป็นตังเป็นตัง สังคมไม่ยุติธรรม หน้าแดงหน้าดำกับการเล่นหุ้น ที่อย่างนี้เขาบอกว่าลงทุนหมดตัวเพราะเล่นหุ้น ยังถูกกฎหมาย